เบสคำสิงห์หุ่นแซบขยี้ใจแบบสุดๆ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกลูกรักช่องวันอย่างเต็มตัว เพราะมีละครติดต่อกันถึง2เรื่องอย่างละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรและรักคุณเท่าช้าง และตอนนี้ก็มีเรื่องที่ on air อยู่หนึ่งเรื่องอย่างซีรีส์ Club Friday The Series ตอน One Night Stand คืนเดียวก็พอ โดยต้องบอกเลยว่าแค่ออกมา EP แรกก็ทำเอาทุกคน หัวใจจะวายและชื่นชมการแสดงที่เก่งของสาวเบสอย่างมากเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้สาวเบสดูจะ enjoy แบบสุดๆ กับการโสดอีกครั้ง เพราะล่าสุดได้โพสต์ภาพที่ต้องบอกเลยว่าดูเซ็กซี่แบบสุดๆ เพราะใส่เสื้อเกาะอกสีขาว กางเกงยีนขาสั้น พร้อมกับโพสท่าต่างๆ ที่ดูเซ็กซี่และดูสวย ขยี้ใจแบบสุดๆ โดยงานนี้สาวเบสเองได้ระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีชมพู โดยต้องบอกเลยนะคะว่ามีแต่แฟนคลับ รวมไปถึงคนสนิทอย่างโอ๊ตก็ยังมาคอมเมนต์แซวเกี่ยวกับเซตภาพนี้ว่าใครถ่ายอ่ะ ซึ่งถือได้เลยว่าเป็นคอมเมนต์ที่ top เมนต์เลยทีเดียวค่ะ เพราะใครๆก็อยากรู้ว่าใครถ่ายกันแน่ แต่แน่นอนค่ะว่าเป็นผู้ในรายการรถรับผู้ของสาวเบสอย่างแน่นอน หรือไม่อย่างนั้นก็คงจะเป็นโอ๊ตเองนั่นแหละค่ะที่ถ่ายเซตภาพนี้ให้กับสาวเบส โดยต้องบอกเลยว่าถ้าโสดแล้วสวยแซ่บขนาดนี้โสดต่อเถอะค่ะสาวเบสขา แถมงานยังปังมากๆอีกด้วย ส่วนเรื่องความขาวออร่าก็ไม่ต้องพูดถึง เป็นเจ้าของแบรนด์ สินค้า เกี่ยวกับความสวยความงาม ยังไงยังไงก็ต้องดูดีอยู่แล้วค่ะทุกคนค่ะ ว่าแต่เซตภาพนี้ขยี้ใจหนุ่มคนไหนบ้างคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ